สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนที่เรามีข้อมูลมาคุยกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องสถานการณ์ในกัมพูชาค่ะ ที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาอย่างมาก โดยเฉพาะปัญหาเรื่องแก๊งต้มตุ๋นหรือสแกมเมอร์ที่ มันไม่ใช่แค่เรื่องในประเทศแล้วนะคะ แต่กำลังลามไปเป็นเรื่องใหญ่ระดับนานาชาติ โดยเฉพาะกับทางเกาหลีใต้ ข้อมูลที่เราได้มานี่ก็มาจากรายงานข่าวหลายที่เลยค่ะ ที่ตามติดเรื่องนี้กันอยู่ ทั้งจากสื่อเกาหลีใต้เอง แล้วก็ปฏิกิริยาจากประเทศอื่น ๆ ด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้มากขึ้นว่าจริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเรื่องมาดูบานปลาย แล้วส่งผลยังไงบ้าง
ใช่ครับสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติที่น่าสนใจมากจริงๆครับ เพราะมันสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็เป็นเหมือนบททดสอบสำคัญเลยในการรับมือกับอาชญากรรมข้ามชาติในยุคนี้ครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่เกาหลีใต้ก่อนเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าสื่อเกาหลีใต้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลย ถึงขั้นส่งนักข่าวลงพื้นที่จริงในกัมพูชา ทั้งพนมเปญแล้วก็สีหนุวิล
ครับ เมืองท่าสำคัญทางใต้เลย
การที่สื่อใหญ่ ๆ ต้องลงไปขุดคุ้ยเองขนาดนี้ มันสะท้อนว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นข้อมูลทางการ หรือว่าต้องการหลักฐานที่มันปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยครับ การที่สื่อใหญ่อย่าง SBS เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นช่องหลักของเกาหลีใต้เลย ลงทุนส่งทีมข่าวไปเองเนี่ย แสดงว่าเรื่องนี้มันกระทบความรู้สึกคนเกาหลีใต้มากๆ เขาคงไม่ได้ต้องการแค่รายงานตามที่ทางการบอก แต่ต้องการเห็นภาพจริง เสียงจริงจากพื้นที่ แม้ว่าบางตึกบางที่อาจจะร้างไปแล้วนะครับ หลังจากมีการกวาดล้างไปบ้าง แต่การได้เห็นสถานที่จริง สัมภาษณ์คนแถวนั้น มันให้ข้อมูลเชิงลึก ให้ น้ำหนักที่ต่างออกไปเลยครับ คำที่ว่ายิ่งค้นยิ่งเจอจากแหล่งข่าวเนี่ยผมว่ามันสะท้อนว่าข้อมูลมันพรั่งพรูออกมาจริงๆ
แล้วที่น่าสนใจคือเขามีการเอาคนที่เคยตกเป็นเหยื่อ หรือเคยถูกจับในกัมพูชา กลับมาสัมภาษณ์ออกทีวีที่เกาหลีใต้เลยนะคะ การเปิดประสบการณ์ตรงแบบนี้ มันส่งผลต่อความรู้สึกคนดูต่างจากข่าวทั่วไปยังไงบ้างคะ
โอ้โห อันเนี้ยส่งผลทางอารมณ์รุนแรงกว่าเยอะครับ การได้ฟังจากปากเหยื่อโดยตรงเนี่ย มันทำให้คนดูรู้สึกเชื่อมโยง เห็นภาพเลยว่ามันโหดร้ายยังไง เพื่อนร่วมชาติเขาเจออะไรมาบ้าง มันไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือข่าวแห้งๆแล้วไงครับ แต่เป็นเรื่องของคนจริงๆ ซึ่งมันก็กระตุ้นทั้งความเห็นใจ ความโกรธ แล้วก็สร้างแรงกดดันไปที่รัฐบาลเขาให้จัดการเรื่องนี้จริงจังมากขึ้น
จากข้อมูลที่มีสื่อเกาหลีใต้เขาเน้นประเด็นไหนเป็นพิเศษบ้างคะ
หลักๆ มี 4 ประเด็นที่เขาเน้นย้ำเลยครับ 1 คือความผิดหวังอย่างแรง คือเกาหลีใต้รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วยเหลือด้านการเงินการพัฒนาไปให้กัมพูชาเยอะมาก แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือปัญหาอาชญากรรมที่กระทบคนของเขาเอง มันอาจจะทำให้เขาต้องกลับมาคิดเรื่องนโยบายความช่วยเหลือในอนาคตเลยนะครับว่าการสนับสนุนไปโดยที่ ไม่ได้มีความร่วมมือที่ชัดเจนกลับมาเนี่ยมัน work จริงหรือเปล่า 2 คือปัญหาเรื่องการขาดความร่วมมือครับ อันนี้มีรายงานมาเรื่อยๆเลยว่าทางการกัมพูชาดูเหมือนจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการสืบสวน หรือปราบปรามแก๊งพวกนี้เท่าที่ควร ทั้งๆที่มันเกิดเหตุร้ายแรงซ้ำๆ มีข้อมูลว่าเคสคนเกาหลีใต้เสียชีวิตนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ แต่พอประสานไปก็มักจะช้า หรือบางทีก็เงียบไปเลย อันนี้สร้างความไม่พอใจอย่างมาก 3 คือการยกระดับมาตรการตอบโต้ที่ชัดเจนมาก ตอนนี้เกาหลีใต้ยกระดับคำเตือนการเดินทางไปกัมพูชาเป็นระดับ 4 เลยนะครับ ซึ่งคือสูงสุดห้ามเดินทางเข้าไปเลย เกือบทุกพื้นที่เลยนะครับ ยกเว้นแค่พนมเปญที่ยังเป็นระดับ 2.5 ซึ่งก็ยังถือว่าเตือนภัยอยู่ดี เบื้องต้นนี่ 90 วัน แต่ก็อาจจะขยายเวลาถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น นี่เป็นสัญญาณที่แข็งกร้าวมากครับ
โหระดับ 4 นี่คือห้ามไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็ 4 คือผลกระทบตรงๆต่อการท่องเที่ยว ข้อมูลบอกว่านักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เนี่ยเคยเป็นกลุ่มใหญ่ติด top 5 เลยนะ ที่ไปกัมพูชา แต่พอมีข่าวด้านลบถาโถมขนาดนี้ในเกาหลีใต้ กลายเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว ออกข่าวทุกวัน คาดกันว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะหายไปเยอะมาก ซึ่งอันนี้กระทบเศรษฐกิจกัมพูชาแน่ๆครับ
มีกรณีหนึ่งที่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายหรือตัวจุดชนวนเลยคือ นักศึกษาเกาหลีใต้อายุ 23 ที่เสียชีวิตที่จังหวัดกำปอดเหตุเกิดตั้งแต่สิงหา แต่ทำไมข่าวเพิ่งมาดังมากๆช่วงตุลาคมคะ
ครับ เคสนี้เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ ความล่าช้าในการจัดการแล้วก็โดยเฉพาะข้อมูลที่เคยออกมาจากฝั่งกัมพูชาทำนองว่า นักศึกษาคนนั้นไม่ได้อยากกลับประเทศเอง ไอ้ข้อมูลตรงนี้แหละครับที่สร้างความไม่พอใจ แล้วก็ความรู้สึกเหมือนถูกบิดเบือน ให้กับสังคมเกาหลีใต้อย่างมาก มันยิ่งตอกย้ำภาพเรื่องการขาดความร่วมมือ ความไม่โปร่งใสเข้าไปอีกทำให้ความสัมพันธ์มันยิ่งตึงเครียดขึ้นไปอีกครับ
ในขณะที่เกาหลีใต้กดดันหนักขนาดนี้ เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามก็เริ่มเคลื่อนไหวเหมือนกัน การที่เวียดนามประกาศเข้าร่วมเครือข่ายต่อต้านสแกมเมอร์ในกัมพูชาอย่างเป็นทางการ มันมีความหมายยังไงบ้างคะ
การเคลื่อนไหวของเวียดนามนี่ก็น่าสนใจมากครับ เพราะมันส่งสัญญาณว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ได้กระทบแค่ประเทศไกลๆแล้ว แต่เพื่อนบ้านติดกันเนี่ยก็โดนหนักเหมือนกัน เหตุผลที่เวียดนามให้ก็คือ เพื่อปกป้องพลเมืองเขาเอง แล้วก็จัดการความเสียหายทางเศรษฐกิจจากการหลอกลวง แต่ลึกๆแล้ว ผมว่ามันอาจจะสะท้อนว่าความอดทนกับปัญหาเรื้อรังแถวชายแดน มันเริ่มจะหมดแล้วเหมือนกัน
แต่ดูเหมือนว่าท่าทีของเวียดนามก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาในโลกออนไลน์ของกัมพูชาเหมือนกันนะคะ เห็นว่ามีความเห็นค่อนข้างแรง อยากให้ไล่คนเวียดนามออกไป หรือให้แรงงานกัมพูชากลับประเทศ มันมีโอกาสจะบานปลายไหมคะ ความขัดแย้งระดับประชาชนแบบนี้
อืม ก็มีความเป็นไปได้ครับ แม้จะแพร่ในโลกออนไลน์นะ แต่มันก็สะท้อนความรู้สึกชาตินิยม หรือความไม่พอใจเดิมๆที่อาจจะมีอยู่ ให้มันปะทุขึ้นมาได้ แต่ในโลกจริง ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของสองประเทศนี้ค่อนข้างแน่นแฟ้นนะครับ โดยเฉพาะการค้าชายแดน เวียดนามเป็นคู่ค้าสำคัญเลย การจะกระทบกระทั่งกันแรงๆก็คงไม่ดีกับใคร นอกจากนี้มันยังมีประเด็นละเอียดอ่อนทางประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำด้วยนะครับ มีข้อมูลว่าสมเด็จอุนเซนผู้นำกัมพูชาที่ครองอำนาจมายาวนานเนี่ย มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับเวียดนาม ทั้งเรื่องเขตแดน เรื่องที่เคยต้องพึ่งพาเวียดนามในอดีตช่วงสงครามกลางเมือง ปัจจัยพวกนี้อาจจะทำให้ท่าทีของกัมพูชาต่อเวียดนามบางทีดูประนีประนอมกว่าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นครับ
อ๋อ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับรั้วชายแดนด้วยใช่ไหมคะ ที่ตอนแรกเข้าใจผิดกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจดี ตอนแรกมีข่าวลือว่าเวียดนามสร้างรั้วกั้นชายแดนกัมพูชา แต่พอไปเช็คดูจริง ๆ กลายเป็นรั้วที่จีนสร้างกั้นชายแดนฝั่งเวียดนามเองช่วงโควิด แต่ที่น่าสนใจคือมีเสียงจากคนเวียดนามบางส่วนในเน็ตบอกว่า พวกเขาเองก็อยากได้รั้วแบบนั้น มากั้นชายแดนฝั่งกัมพูชาเหมือนกัน ซึ่งมันก็เผยให้เห็นความรู้สึกไม่ไว้วางใจ หรือความเบื่อหน่ายกับปัญหาข้ามแดนที่มันมีอยู่ลึกๆเหมือนกันนะ ระหว่างประชาชนบางส่วน
ดูเหมือนว่าแรงกดดันนี่จะไม่ได้มาจากแค่เพื่อนบ้านหรือในเอเชียตะวันออกอย่างเดียวนะคะ ล่าสุดมีแรงงานจากญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวด้วย เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับ อันนี้เป็นอีกความเคลื่อนไหวที่สำคัญมาก ตำรวจญี่ปุ่นที่โตเกียว เขาจับกลุ่มผู้ต้องหา 3 คน ที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติได้
แล้วจุดที่น่าสนใจที่สุดคืออะไรคะ
จุดที่น่าสนใจและอาจจะน่าตกใจด้วยคือหนึ่งในคนที่โดนจับเป็นชาวจีน ชื่อเฉียนหลิง อายุ 38 ปี ทางการญี่ปุ่นระบุเลยว่าเป็นหัวหน้าแก๊งนี้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ข้อมูลระบุชัดเจนว่าฐานปฏิบัติการหลักของแก๊งนี้อยู่ที่ไหน ก็คือที่ประเทศกัมพูชาครับ นอกจากนี้ก็จับผู้ร่วมกระบวนการชาวญี่ปุ่นอีก2คน แล้วก็ชาวจีนอีกคนด้วย
โห นี่คือจับตัวการใหญ่ได้ที่ญี่ปุ่นแต่รังของแก๊งอยู่ที่กัมพูชาเลยเหรอคะ
ครับผม
มันเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ในการเชื่อมโยงการที่ญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือรายใหญ่ของกัมพูชาเหมือนกัน เข้ามาจับกลุ่มแบบนี้มันส่งสัญญาณอะไรบ้างคะ
มันส่งสัญญาณชัดเลยครับว่าปัญหานี้มันขยายวงไปไกลมากแล้วจริง ๆ และส่งผลกระทบต่อประเทศมหาอำนาจโดยตรง การจับกุมครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหาลอยๆ แต่มันคือการดำเนินการทางกฎหมายที่เป็นรูปธรรม และมันก็ทำให้ภาพของกัมพูชาในฐานะ เหมือนเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมประเภทนี้ มันชัดขึ้นไปอีกในสายตาโลก ตอนนี้ถ้าเราลองไล่ดูประเทศที่แสดงท่าทีแข็งกร้าว หรือลงมือจริงจังกับปัญหาที่มีฐานในกัมพูชาเนี่ย ก็มีทั้งสหรัฐ อังกฤษที่เธอมีรายงานมาก่อนแล้ว ตามมาด้วยเกาหลีใต้ที่กดดันหนักมาก เวียดนามที่ประกาศเข้าร่วมแล้ว ล่าสุดก็ญี่ปุ่นที่จับเครือข่ายได้จริง แนวร่วมมันกำลังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
แรงกดดันจากนานาชาติที่เพิ่มขึ้นพร้อมๆกันจากหลายทางแบบเนี้ยมันต่างจากแค่การร้องเรียนหรือแสดงความกังวลในอดีตยังไงคะ
ต่างกันมากครับ ในอดีตอาจจะเป็นการแสดงความกังวลหรือการดำเนินงานแบบแยกๆกันไป แต่ตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นแรงกดดันที่ประสานกันมากขึ้น จากหลายประเทศที่มีน้ำหนัก ทั้งมหาอำนาจทั้งเพื่อนบ้าน มาพร้อมๆกัน น้ำหนักมันเลยมากกว่าเดิมเยอะ แล้วก็มาพร้อมหลักฐานที่ชัดขึ้นเรื่อยๆ อย่างเคสจับกุมของญี่ปุ่นเนี่ยมันยากที่ทางการกัมพูชาจะปฏิเสธ หรือจะเพิกเฉยได้ง่ายๆเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
ในขณะที่แรงกดดันหนักขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ เราก็เคยได้ยินท่าทีของผู้นำกัมพูชาในอดีต อย่างสมเด็จฮุนเซน ที่มักจะแสดงความมั่นใจ หรือบางทีก็ตอบโต้ค่อนข้างแรง แต่พอสถานการณ์เปลี่ยนไป หลักฐานมันชัดขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ คิดว่าท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาสุดปัจจุบัน ภายใต้ผู้นำรุ่นใหม่จะเป็นไปทางไหนคะ
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยครับ ท่าทีในอดีตที่เคยแข็งกร้าว หรือยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไร อาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วในสถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อข้อมูลหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ แล้วแรงกดดันก็มาจากหลายประเทศที่เป็นทั้ง partner ทางเศรษฐกิจ เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ การเพิกเฉยต่อไป อาจจะนำไปสู่ผลกระทบที่รุนแรงกว่าเดิมทั้งเรื่องความสัมพันธ์ ทั้งภาพลักษณ์ประเทศ ก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่า รัฐบาลชุดปัจจุบันอาจจะต้องปรับท่าที แสดงความจริงจังในการแก้ปัญหามากขึ้น เพื่อรักษาความสัมพันธ์ ฟื้นฟูความเชื่อมั่น แต่ว่าจะทำได้จริงจังยั่งยืนแค่ไหน อันนี้ยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันครับ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันวันนี้ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า ปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชานี่กลายเป็นวิกฤตการณ์ระดับนานาชาติที่ซับซ้อน แล้วก็ดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจริง ๆ การเคลื่อนไหวของทั้งเกาหลีใต้ เวียดนาม แล้วก็ล่าสุดคือญี่ปุ่น แสดงให้เห็นว่าผลกระทบมันไปไกลมาก แล้วความอดทนของหลาย ๆ ประเทศก็เริ่มจะหมดแล้วจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ นี่คือบททดสอบครั้งใหญ่มากๆของกัมพูชาเลย ไม่ใช่แค่เรื่องการจัดการอาชญากรรมภายในประเทศ แต่คือการบริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การรับมือกับแรงกดดันจากข้างนอก ที่มันสูงขึ้นแบบไม่เคยเป็นมาก่อน การจะหาทางลงที่เหมาะสม รักษาผลประโยชน์ชาติไปพร้อม ๆ กับการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมเนี่ย ถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่งเลยครับ
ข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดทำให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นมากเลยค่ะคำพูดที่ว่า ยิ่งค้นยิ่งเจอ นี่ดูจะสรุปสถานการณ์ตอนนี้ได้ดีจริง ๆ
ครับ และประเด็นที่น่าจะทิ้งท้ายให้ลองไปคิดตามกันต่อสำหรับการติดตามเรื่องนี้ก็คือ เมื่อหลักฐานต่างๆ มันถูกเปิดโปงมากขึ้น เครือข่ายอาชญากรรมถูกเชื่อมโยงชัดเจนขึ้นจากหลายประเทศพร้อม ๆ กันแบบนี้ แรงกดดันจากประชาคมระหว่างประเทศที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะมากพอที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ การกวาดล้างเครือข่ายเหล่านี้ในกัมพูชาแบบยั่งยืนได้หรือไม่ หรือมันจะเป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วเดี๋ยวปัญหาก็กลับมาในรูปแบบอื่นอีก อนาคตของสถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ
อาจเข้าร่วมเครือข่าย